วาย วาย เกือบปะครับ มันตายไหมครับมันตายไหม
ไม่ตายเรายิงไม่โดนเลย
ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยนะ
ตรงไหน นายพาโดดน่ะเราส่งคนพาโดดไปให้นายแล้ว
ได้
รับมั้ง
อันนี้เพิ่งลงครั้งแรกปกติเวลาเล่นกับคนอื่นชอบพาไปลงอะไรนะหอนาฬิกามั่ง
หัวหน้าก้า
ลงสีลงไปคนโคตรเยอะ
เดือดไหมเดือดไหม
ไม่รู้อะเราตายก่อนเพื่อนตลอด <laughs>
เก่งมาก ไอ้สวอครับไอ้สวอครับใครอยากได้ไอ้สวอมาเอาครับ
ใครเจอปืนประทูเรา
ใช่ใช่ครับใช่
ไม่ใช้บอกนะเราจะใช้เอง
ได้ครับได้ครับ
นายรู้ใช่ไหมว่าเราหมายถึงปืนอะไรเนี่ยเราลืมชื่อมันแล้วปืนอะไรวะไอ้88ไอ้
ประตูครับประตูใหญ่ครับรู้จักครับ
XR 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 อะไรวะ R
XR เหรอใช่เปล่า XAV
ไม่รู้เราลืมชื่อมันแล้วมันชื่อปืนอะไรวะไอ
XAV หรือเปล่า AV หรือเปล่า XAV เนี่ย โรงงานครับโรงงานครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย โรงเรียนเนี่ย วาย วาย เกือบปะครับ มันตายไหมครับมันตายไหม
ไม่ตายเรายิงไม่โดนเลย
เดินได้เนาะเดี๋ยว
ล้มล้มล้ม
โอ้วิ่งมาแล้วนั่ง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 
เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนเราจะตายแล้วเพื่อน
โดนลูกตกลงไปก็จะตายแล้วเนี่ย ไอ้มันล้มตัวนึงนะเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ไหนอะ กระสุนแล้วหมด ตายอีกหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ต้อง
เดี๋ยวดึงเพื่อนก่อน
ไอ้ตัวผู้หญิงเนี่ยมันล้ม3 รอบแล้วนะเนี่ย
เรายิงไม่โดนเลยเมื่อกี้
นี่น่าจะได้ปืนประตูแล้วเนี่ยเอามา
ไม่เราใช้อยู่เนี่ยเพื่อนทิ้งให้ละ
เพื่อนมีไอ้วอลไหมมีไหมไอ้วอล
เรามีอยู่6 อันน่ะ
6 อันเลยเหรอ นุ่มไหมนุ่มมีไอ้วอลไหม
ทำไมอะนายจะแบ่งกับเราใช่ไหมนายจะเอาใช่ป่ะนาย
ไม่ ไม่ผมจะแบ่งให้เพื่อนแต่มีอยู่ลูกเดียวแต่ผมมีไอ้นี่
อ๋อเหรอ ผมไม่เรามี6ลูกมันเยอะเกินไปอ่ะมันเราคงใช้ไม่ทันอ่ะจะมีใครอยากแบบแบ่งไปปะล่ะ
บางคนกับมานะ
นั่น
มันอย่างมันไหนว่ามันไหนว่ามัน
เฮ้ยข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีบนบ้านอ่ะหน้านายอ่ะ
นาย ตาม
ตามหมูนี่นะ คนผู้บวชอยู่ที่นี่แล้วนะ ผมเนี่ยผมเนี่ย
ตรงนี้ก็มีไอวอลเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นนะว่าใจ
นั่นตรงนั้นมีตรงนั้นมีหน้านายโน่โน่โน่
นี่เลย
เดี๋ยวกำลังไปช่วยทันปะเนี่ย กี่ตัวโน่2ตัวป่ะ
โอ้ยยิงไม่โดน นี่
หลังไอ้วอลล้ม
โอ้ย
หัวเขาไม่ โดนนั้น ผม
ตาย
หมดไหมหมดไหม
บางทีมันดีนะครับ
ไอ้ดับอ๋อไม่ใช่รถ
เหนื่อยกัน
เครื่องบินมันหามาไหวได้ยังไงเนี่ยไอ้รถคันใหญ่เนี่ยเวลาลงมาจากฟ้าเนี่ย
อะไรนะ คลอดมา เครื่องบินมันคลอดลูก
เนี่ยเครื่องบินเนี่ย มันหามาได้ยังไงในคันเบ้อเริ่มเลยเนี่ย
มันใจนี้มา <laughs> มันหามาได้ไงผมก็สงสัยเหมือนกันเนี่ย เครื่องบินมันต้องลำใหญ่พอใช่ไหมน่าจะไอ้นี่มา
ใช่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 อันนี้มันเห็นลำนิดเดียวอ่ะ แล้วรถเนี่ยมันคันเบ้อเร่อเลยแค่ล้อนี่น้ำหนักก็น่าจะหลายกิโลแล้ว
บางคนอยู่แค่อยู่มันไหนมันนอนไม่ได้เลย ผมทุกทีได้ว่านะ อย่างนี้
ตรงผมเลยตรงผมเลย
แต่ว่าถ้าผมไม่ได้กินนี่นะ
เอา
โอ๊ยตรงไหนวะ อ๋อต้นหินตรงหิน
แต่ว่ามัน
นั่นนั่นไอ้ตัวข้างล่างไอ้ตัวข้างล่างนั่นแหละ เออ จะตายจะตายจะตาย ป้าบร้อย
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บเราจะตายแล้วเพื่อน
การ
นี่ นี่ ผมโกรธตายนะผมโกรธตายนะ
วันวัน
ตายนะตายนะตายนะ107
อืม
มันเหลือตัวเดียวแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งทิ้งเรา
อย่าเพิ่งทิ้งเราที่รัก นะ เรียบร้อย
อ้าว ชนะแล้วเหรอ?